สวัสดีครับ สวัสดีพี่ดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี นะผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมวันนี้ครับพบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วง เย็นๆครับผมของวันอาทิตย์ครับที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ครับวันนี้ครับทางร้านมีสินค้ามานำเสนอเป็นรถคูโบต้าครับผมรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับผมตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ชุดดันดีน่าและก็เป็นผานบุกเบิกนะเป็นผานใหม่นะครับผมตัวนี้ครับเครื่องเกียร์ดีครับยางดีสี่เส้นนะครับผมยางดีสี่เส้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับผม ครับตัวนี้ก็ รถก็ปรับสภาพมาแล้วนะครับผมราคา ราคาไม่แพงครับราคาให้เกษตรกรนะครับผมเอาไปใช้งานได้นะครับผมจับต้องได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมเช็คระบบฟืนไฟนะครับผม ตัวนี้รถเพิ่งมานะครับผมเราใส่ท่อซิ่งให้ใส่เบาะใส่หลังคาให้ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้วันนี้เราก็มาใส่ไฟให้แต่เราเรายังไม่ได้ต่อเดินไฟให้นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จ นะครับผมพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะเดินไฟไฟเลี้ยวไฟได้ให้ใหม่นะผม โซ่ข้างนะผมโซ่ข้างใหม่นะผมโซ่ข้างใหม่หมดเลยนะครับผมตัวนี้ ซ้ายขวานะครับผม น้ำมันไฮดรอลิกใหม่หมดนะครับผมตัวนี้ยางดีสี่เส้นครับยางหน้าก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผม ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมก็ลองติดต่อสอบถามดูได้ครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับผม ตัวนี้ครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมก็สนใจสั่งจองครับผมติดต่อมาได้ที่ครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผม ครับตัวนี้ก็เรามาแจ้งให้ เอฟ ซี ได้รับทราบครับผมว่าวันนี้เรามีรถ สวยๆถูกๆมานำเสนอครับผมตัวนี้เราใส่ท่อซิ่งลั่นทุ่งให้นะผมใส่ราคาให้ใหม่ใส่เบาะให้ใหม่นะผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูชคานล่างนะผมบูชคานล่างตัวนี้นะครับผมเราใส่ให้ใหม่แล้วนะผมบูชผ่านดันครับมันโยกเราก็ใส่ให้ใหม่ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผมตัวนี้ตัวนี้แต่เราทำสีอ่า เราได้รถมาแบบนี้เขาทำสีมาเราก็มาปรับปรุงให้ใหม่นะผม ก็ราคาเบาๆครับผมราคาสำหรับเกษตรกร นะผมหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมตัวนี้เราจะส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลแรกนะผม จะส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับผมเราขายตามสภาพนะผมขายตามสภาพไม่ใช่ว่ารถใช้งานไม่ได้นะครับผมรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้ครับผม สวยๆครับผมรถเก็บสีเก็บงานมาแล้วครับผม ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมสั่งจองครับผมก็ลองโทรติดต่อสอบถามผม add ไลน์คุยไลน์กันดูได้ครับผมเราก็จะส่งรูปส่งวิดีโอให้ดูในช่องทางไลน์นะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทดสอบระบบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมเราก็จะทดสอบ ระบบให้ดูใน ไอ ดี ไลน์นะครับผม ว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงมีไอระบบน้ำดันหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ระบบเครื่องเกียร์ดีครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมพวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับผม เครื่องเกียร์ดีมากครับผมตัวนี้ครับผม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับผม ราคานี้น่าจะอยู่ไม่นานครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผม โทรมาด่วนเลยครับผมด่วนเลยนะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผมคันนี้น่าจะอยู่ไม่เกินสามวันได้ขายนะครับผมเพราะว่าราคานี้นะผม เอฟ ซี หาเยอะครับผมหาเยอะหาตามงบนะผมเราไม่ได้ขายราคาแพงราคาสร้างตึกนะครับผมเราขายละราคาพี่น้องนะครับผมให้เอาไปใช้งานได้นะครับผมราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผมก็ลองติดต่อสอบถามดูครับผมไม่ซื้อไม่ว่าครับติดต่อสอบถามดูได้ครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับหรือเข้ามาทดสอบขับขี่รถได้ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ครับสภาพสวยๆครับผมดูใกล้ๆเลยครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้รถทำสีนะครับผมไม่ใช่สีเดิมนะครับผมรถปรับสภาพนะรถทำสีมาแล้วนะผมรถทำสีมาแล้ว ครับ ทำสีมาแล้วสวยครับผมตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะผมช่องทางรถไถมือสองร้านในแท็กเตอร์ด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ท่านใดสนใจจริงครับผมติดต่อสอบถามได้ครับผมบริการรับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ สวยๆครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไนแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวท่านใดสนใจจริงนะครับผมก็ค่อยติดต่อสอบถามดูนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบใน ไอ ดี ไลน์ ให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ